ฟูเว่ไฮฟูเลเดีย นี่คือรายการจุกกระปีดนะครับ ก็นะ มาเริ่มมาเลยในเกม Minecraft นะครับ ในแก้วกระจกละมั้งนะ มันดูเหมือนแก้วมากกว่ากระจกนะ เกิดเสียงมันเบาก็พอด้วยครับ นะครับ ที่รู้คือ ผมบอกว่าอ่ะขี้โกงนิดนึงนะ แต่ก็นะ ก็ต้องเป็น The Flash นะ ทหารตาเดียว ผู้ตาขาว โอ๊ย ตก โอ๊ย ก็ใครไม่ได้ยินเสียงก็ช่างมันนะครับ อันนี้อะไรวะเนี่ย ผมขอทิ้งก่อนนะครับ มันอยู่ได้ไงเนี่ย หรือของเริ่มต้นในชีวิตประจำวันผมหรือเปล่า ทำไมผมมีนี่ได้อะฮะ นั่นขอวางไว้ที่เล็กๆกันนะ โอ้ย ตัว กูยอมมาแล้วตอนนี้ อย่า I am the fox กู the fox นะเว้ย the fox รู้จักเปล่า กูไม่รู้จักว่ามึง แต่กูไปไกลๆปะ กูไปก็ได้ตอนนี้ เคยเดิน The Flash ไหม The Flash ขอเพนแล้วจ้าแม นี่เนี่ยอี โอ้ยเออไม่เอาอย่า อย่า อย่า รีบแล้วรีบแล้ว เฮ้ยถอยไป ถอยไป อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา กูก็ตายอีกแล้ว โอ้ย มันตีได้เหรอ น่ากลัว ถอยมาก่อน ออกไป เดี๋ยวทำก็ทำก่อน ไม่ไหวแล้วอะไรเนี่ยอ๋อ ไม่รู้อะไรครับ แต่เก็บไว้ก่อน ไม่เขาทำไมเขาไม่ให้ skill ขุดเร็วลงมาเลยล่ะ ง่ายดี โอ้โห กูไปก็ได้ตอนนี้ คือต้องไม่เอาไม้ได้ตอนเนี้ย ก็คือผมเผลอแบบผมมาเล่นก่อนเนี่ยแรกๆอ่ะเออ แล้วก็ไม่ได้มาทำอะไรไงอืม แล้วก็มืด แล้วบอกว่าไอ้ชิบหายอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ที่ผายอยู่ ต้องเอาดินมาทำอุปกรณ์นะครับ ดินต่างๆของใช้นู่นนี่นั่น เอามาเพื่อทำนะครับ ดูดิกระโดดได้กี่บล็อก แค่บล็อกเดียวยังไม่ได้ ที่มันจะมาในของมนุษย์แข็งแกร่งเกินว่ามนุษย์มนุษย์ที่เนื้อ มนุษย์ไม่มนุษย์เนื้อ โอ้ย ก็อ่านผมขอปิดก่อนเลยกันนะว่าจะให้คนไม่อยากดูตรงนี้นะครับ ขอย้ายไปตอนเช้าเลยกันนะ ก็ไงครับ เจอกันแล้วนะครับ ตอนนี้เช้าแล้วนะครับ ตัวขี้อะไรวะ เฮ้ย อ๋อไม่ใช่ตัวขี้ สวัสดีเจ้ามนุษย์เอ้ยเจ้า monster ผมได้ขุดเพื่อเอาชีวิตรอดเนี่ยจากอีกพวกนี้ที่มันมารังแกผมกับ creeper กับซอมบี้และ skeleton หายไปไหนวะเนี่ยฮะ พวกเจ้าวางแผนอะไรไว้ บอกข้าไม่ดี ข้าไม่ได้วางแผนอะไรนะมันตอนข้าพ่อมึงตายปะ เจ้าเหมือนกันเจ้าแมงมุมเจ้ามองไม่เห็นข้าไม่ใช่เหรอ ไม่เจ้าเห็นข้าหรือว่าเจ้ามีพลัง บอกข้ามา บอกข้ามาข้าเป็นอะไรไหมเนี่ย เฮ้ยเนี่ยแล้ว เกียบไปไหม I am the fox จำชื่อข้าไว้ เพราะข้าคือคนที่เร็วที่สุดในเกม Minecraft ตอนนี้ ตอนนี้ก็นะ เริ่มกันเลยแล้วกันนะ ฟางหยิบไฟจุดไฟ ปักไฟนะ เพื่อให้ที่นี่ สว่างสวยนะครับ ตรงนี้ก็ท็อตอันเดียวพอ เร็วเกินไปก็อย่างเงี้ยนะครับ เร็วมันเร็วมากเลยนะผมอะเร็วโคตรไอ้พวกนี้ก็ได้มาอย่างแบบงงๆนะผมเนี่ย งงๆกูกูตก เราจุดไฟก่อนนะครับ เพื่อให้ความสว่างนั้น ผมต้องมานั่งมาหมอบเนี่ย เหมือนกับอะไรสักอย่าง อืม เพื่อให้ความเร็วผมเนี่ยมันแบบช้าแล้วเกมก็กระตุกโคตรโคตรเลย คุณเข้าใจความโคตรโคตรโคตรไหมครับ โคตรโคตรอ่ะ อืม โคตรโคตรอ่ะ เออ โคตรโคตร ฟึบฟึบมันกระตุกอ่ะ เกิดคนนี้เกิดคนที่ดูผมอยู่เนี่ยแล้วกระตุกเนี่ย ช่วยหน่อยนะครับ ช่วยทนก่อน อย่าเพิ่งออกคลิป ไปไหน เดี๋ยวจะจะมาที่ยังไม่อยากเชื่อ กูว่าแล้วกูเจ็บ หิวเลยเนี่ยด้วยความเร็วอันไร้ขีดจำกัดของผม ทำให้กูหิวยำไฟจนได้ถอนกางเกงดีกว่า มาครับตัดไม้กันสร้างบ้าน เนี่ยบ้านเรา บ้านของเรานะครับผมเปิดการ์ตูนดูแฟลตอยู่ไว้ดูเล่นนะครับแก้เบื่อได้ดีเลย คือเนี่ยใช้โทรศัพท์เล่นนะก็เลยต้องเบื่อนิดนึง ก็ใช้คอมเล่นนะไม่เปิดร้อยว่าผมมีเงินก่อน อย่าทำในคอม ใครมีเงินให้ผมบ้างครับขอสักห้าหมื่นนะก็ไปซื้อคอม เพื่อคนดูเลยเนี่ยหรือคนตัวเองวะ นั่นสิ อย่าลืมนะครับห้าหมื่นจำไว้เอาเงินมาให้ผมผมก็ช่วยคุณไว้ เอาไว้นะครับห้าหมื่นห้าหมื่น จำเฟตินี้ไว้คือห้าหมื่น แต่คุณจำไม่ได้เราก็จำให้เอง มันเร็วมากอะทำให้กระเพาะผมมันหิวมากอะตอนนี้ ไม่อยากกระตัดเลยอะอืม ผมก็เสียไปตลอดเนี่ยแต่ช่างแม่งอะอะไรเงี้ย มือเราไม่เร็วด้วยไง ในเวลาเดียวกันแพ็กแมนก็ได้ถึงกำเนิดขึ้น โดยแพ็กแมนเกี่ยวอะไรไหม ช่วยด้วย สงครามได้เกิดขึ้นด้วยแพ็กแมนนั้น เอ้ยบูธนั้นได้ตายลงไปนะครับนี่คือเรื่องเล่าที่ผมก็เล่านะครับ แพ็กแมนเนี่ยเออบูธเนี่ยได้ตายลงไปนะครับแล้วแม่เขาเนี่ยก็ได้เห็นบูธนะครับแม่เขาก็เลยกลายเป็นบ้าพ่อก็เลยกลายเป็นแพ็กแมนแม่กลายเป็นโจ๊กเกอร์ แล้วหลังจากนั้นแม่ก็ฉีกปากตัวเองเพื่อให้มีรอยยิ้มอันหวานแห่ แล้วแม่ก็บ้าลงไปแล้วหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่านะครับพูดอะไรของกูวะ แล้วเขาก็เริ่มสติแตกนะตอนนี้แล้วเขาก็เริ่มหัวเราะ นั่นเอง นั่นนะครับเสียงหัวเราะผมคุณได้ยินไหมครับเสียงมันดังแบบ พูดเองแล้วบ้าๆอย่างนี้เลย มันเห็นได้ไงวะ นะครับ ผมขุดหินก่อน บ้านของเราเนี่ยทุเรศมากนะครับผมเลยต้องทำบ้านให้ดีๆหน่อยนั้นบ้านเราแคบเกินไปกับชีวิตที่ผมอยู่ เดี๋ยวผมต้องย้ายกล่องด้วยแล้วก็ย้ายเป็นของมาอยู่นี้แทนนะครับ นั่นนะครับ ฟลังฟาร์มจำผมเนี่ยกำลังสร้างขึ้นใหม่ กับค้างคาวนะครับหรือว่าเจ้าเลือกข้าคือแพ็กแมนค้างคาวหายไปแล้วอะไร เจ้าเลือกข้าใช่ไหม ไม่น่าใช่ ไปแล้วแล้วคุณหินต่อหากว่าพระบาทของมนุษย์ทุกองค์ ทุก พอเลยนะพอไม่นะ ทำไมมันมีน้ำวะไปดูด้านบนดิ I am the frog ปีนไม่ได้ เจอแล้ว เจอจุดปล่อยน้ำแล้วกูปิดน้ำเลย ตรงนี้ผมขอฐานที่มั่นว่าตรงนี้คือบ้านของเรานะครับ ถึงจะมีม้านอยู่ข้างๆบ้านก็ตามแต่ไม่สนใจครับตอนนี้คือบ้านของเรา Green Lantern ของเรานะครับ Green Lantern เก็บอะไรวะ อะไรวะอะไร ข้าคือ Green Lantern ด้วยคำปริญาณของผมว่าตรงนี้คือบ้านของผม ไม่ใช่ที่อื่นแล้วผมก็สร้างที่ใหม่ด้วยอย่าลืมว่าฝรั่ง ช่วยกดไลค์แล้วกดแชร์เพราะไม่มีคนดูเลยสักคนดูคลิปเก่าๆด้วยนะ ไม่มีใครดูเลยอะหิวก็ตายแล้วครับ ใครที่จะมาเล่นกับผมก็มาเล่นได้นะ อืมผมเหงามากอะ เหงาแบบโคตรๆอะโคตรๆเหงา ใช่เพราะแกคนเดียว ทำให้คนนับล้านต้องตายกูก็ตายไปซะนะ <gasps> กระต่ายไม่กินนะครับ เราก็ไม่กินเนื้อกระต่ายตรงนี้เดี๋ยวค่อยอุด อุดเลยกันนะ เป๊ะๆนะครับเป๊ะๆ นั่นแหละครับเหตุการณ์ที่ผมก็บอกกูจมน้ำอีกแล้ว เมื่อตอนนั้นนะผมจมน้ำ I am the frog ตอนนี้ ผม frog ของแท้แล้วเนี่ย เราก็ขุดจากตรงนี้ขึ้นไปใครตีวะหอหิว นะครับ เราขุดจากตรงเนี้ยอืมไปทางโน้นอืมแล้วไปทางโน้นอีกนะ ไปไหนบ้างวะเนี่ยงง ดูดิครับดู ดูให้ดีๆ ผมขอเอาที่ขุดแร่แร่เก่าแล้วกัน ตรงนี้นะครับคือเอ่อฐานใต้ดินของเรานะครับเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ผมหาเพื่อนเล่นได้เมื่อไหร่เนี่ยผมก็ไอ้นี่นะครับมาเล่นนะครับ เมื่อไหร่นะครับเมื่อไหร่ ผมบอกไว้ก่อนว่าเมื่อไหร่ นั่นแหละครับ ก็พูดว่านั่นแหละครับพูดว่างั้นนะครับ แบตก็หมดแล้วครับตอนนี้ คือแบบว่ามันกระตายตอนนี้เนี่ย เราต้องขึ้นด้านบนด้วย ตอนนี้ต้องกำแพงของฉัน กำแพงของฉัน ที่ฉันกำลังจะหิวตาย ฉันกำลังหิวตาย ฉันกำลังหิวตาย กำลังหิวตายเมื่อไหร่ ฉันกำลังหิวตาย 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 กูร้องเพลงอะไรกันเนี่ย ฉันกำลังหิวตาย ด้านบนมีไม้นะก็มีเกาะมั้งนะ มันไม่เหมือนกระจกแก้วอันนั้นนะครับ ใครเคยดูลุงพีใช่ไหมครับ ลุงพีนั่นน่ะ เขามีกระจกแก้วใช่ไหม แล้วกระจกนั้นก็มีแบบอุปกรณ์แต่นี่ไม่น่ามีนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้นะ แต่ผมยังไม่ได้ไปดูนะ <laughs> ถ้ามันรู้นะ อืม ทำเก่ง ทำเป็นบ้านก่อนอย่างงี้ ไม่ต้องเก่ง ตอนนี้ขอทำเป็นบ้านก่อน ช้ามากอะ่ะ คือแบบไม่ได้สร้างบ้านเก่งไงนะ ผมทำบ้านแบบไม่สวยนะครับ บอกไปก่อน นี่คือพลังงานแบบธรรมชาตินะครับ ไม่ใบไม้ของเรา อืม นี่ ที่อัดฉีดที่อัดฉีด ที่ดีนะ <gasps> ขอตัดตรงนี้หน่อยนะ นะ นะ ขอร้องแหละนะ ขอบริการนิดนึง ขอนะ ขอเลยนะ ขอขุดหินนะ นะ กูไม่มีประตูเนี่ย ค่อยฟ้าไหม หรือยังไง คุยกับใครวะ อืม นั่นสิ คุณเป็นตัวอะไร และกูก็กินอะไร แล้วฉันก็ทำอะไรดี แล้วฉันก็ขึ้นยังไง เออ คิดกัน และ The Fox นี่ วางไว้อย่างนี้เลยนะครับ บ้านเราก็เล็กๆหน่อยนะ นี่เล็กแล้วเหรอ ใช่ เล็กๆ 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 นะครับ คุณเข้าใจคำว่าเล็กๆไหมครับ กับคำว่าเล็กๆอีกคำหนึ่งคือมันก็มืดอีกแล้วนะครับ ก็ขอจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้นะมั้งนะครับ ก็ต่อจาก part สองเลยแล้วกัน จบแล้วครับ